ศาสตราจารย์โกวิท โพงามประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแนวทางการศึกษาป้องกันและการแก้ไขปัญหาการข่มขืนกระทำชำเราและล่วงละเมิดทางเพศสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานในการประชุมพิจารณาติดตามข่าวสารการข่มขืนการกระทำชำเราและการกระทำอนาจารนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารโดยที่ประชุมครับได้มีการพิจารณาภาพรวมในการกระทำผิดของครูชายทั้ง 5 คนที่ได้ร่วมกันกระทำชำเรากับเด็กนักเรียนหญิงอายุ 14 ปีโดยภาพรวมและเหตุจูงใจของการก่อเหตุซึ่งจากการพิจารณาในที่ประชุมให้ความเห็นในภาคส่วนต่างๆอย่างกว้างขวางโดยได้มีความเห็นว่าเด็กนักเรียนอยู่ในช่วงของการเจริญวัยดังนั้นเป็นการป้องกันการกระทำความผิดหรือการกระทำชำเราทางเพศจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต้องพิจารณาอย่างละเอียดและในส่วนของรั้วโรงเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งกับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศซึ่งระหว่างการพิจารณาหารือนั้นนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์กรรมาธิการได้แสดงความเห็นในประเด็นนี้ที่มีการเสนอให้ฉีดยาให้อัณฑะฝ่อตามข้อเสนอจากกลุ่มต่างๆภายในสังคมว่าจำเป็นที่จะต้องพิจารณารายละเอียดดังกล่าวให้มีความรอบคอบเนื่องจากเรื่องที่ละเอียดอ่อนจะส่งผลกระทบต่อบุคคลภายในครอบครัวของผู้กระทำความผิดเช่นสามีหรือภรรยาของผู้กระทำความผิดในขณะเดียวกันครับผู้ที่กระทำความผิดในประเทศไทยในเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราไม่เฉพาะเพศชายเท่านั้นแต่มีเพศหญิงและเพศที่ 3ดังนั้นในการฉีดอัณฑะให้ฝ่อจึงไม่ใช่ทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันหากท้ายที่สุดมีมาตรการในการลงโทษคือการฉีดให้อัณฑะฝ่อนั้นจำเป็นที่จะต้องฉีดอัณฑะของเพศชายฝ่ายเดียวหรือไม่หรือหากผู้กระทำผิดเป็นเพศหญิงหรือเพศที่ 3จะต้องมีบทลงโทษในการฉีดยาเพื่อลงโทษดังกล่าวอย่างไรครับ
เป็นปัญหาภาพกว้าง ซึ่งคณะกรรมาธิการในการแก้ไขปัญหา เรื่องการข่มขืนเนี่ยเราต้องการปัญหาให้มันลดลงนะฮะไม่ใช่สร้างปัญหาเพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้กฎหมายที่รุนแรงรุนแรงแล้วรุนแรงสุดๆมันก็ไม่ประหารชีวิตนะฮะแล้วต่อให้ฉีดยาไปดร.พัชรินก็ต้องรับผิดชอบภรรยาอีก5คนของคุณครูเขาด้วยว่าเขาจะหาทางออกยังไงให้กับครอบครัวเขานะฮะเพราะฉะนั้นต้องมองหลายมิติขอบคุณครับ
โดยประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ให้ข้อสังเกตที่คณะกรรมาธิการได้แสดงความเห็นในประเด็นต่างๆส่งต่อไปยังคณะอนุกรรมาธิการศึกษาการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการข่มขืนและอนุกรรมาธิการศึกษากระบวนการยุติธรรมนำไปพิจารณารายละเอียดตามข้อเสนอต่างๆของกรรมาธิการต่อไปครับอย่างไรก็ตามคณะอนุกรรมาธิการทั้งสองคณะได้ครบกำหนดในการพิจารณาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาแล้วจึงได้มีมติให้ขยายระยะเวลาการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการออกไปอีก 30 วันไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ